อืม เพราะฉะนั้นการที่เราได้เรียนรู้แต่ละอย่างอะไรที่มันง่ายก็คือมันผ่านมาแล้วเราก็อย่าไป อันนั้นมันเก็บแต่ยาย
อะไร
พริกพริก อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเยอะๆปล่อยมัน นะอันไหนที่มัน
แดงแล้วนี่ แดงแล้วนี่
อืม อันไหนที่มันง่ายๆเราก็ เอามา ทำเป็นอาชีพเนาะเราว่าอาชีพเราน่าจะเลี้ยงกบนะ เพราะว่าเราเห็นว่าเรากบมาเลี้ยงแล้วมันมี มันมีต้นทุนต่ำแล้วมันน่าจะได้กำไรได้จะได้อะไรไวกว่า เห็นไหมเธอ เพราะว่า กบอ่ะ มันไม่ต้องได้ง่าย ง่ายง่ายมันไม่ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนทุเรียนเลย เราคิดว่าลงทุนตัวนี้แหละ เท่าที่เราทำเกษตรมาแปดปี มันจะได้เงินง่ายๆ ถ้าต้นไม้ต้อง สามสิบปีเราจะ มีอายุไขได้ต้นไม้อย่างไม่แดงนี่สามสิบสี่สิบปีนะแต่ว่าเป็นมรดกได้นะ คิดดูแต่สวนเราหนูเห็นไหม ไม่ได้โม้นะปลูกเองทั้งหมดเลยสี่พันต้นอยู่ในนี้ สี่พันต้นที่ปลูกตรงนี้ เนาะ ไอตอนนี้คนงานเนี่ยตัดยาง เออคนงานตัดยาง ก็มีรายได้จากตรงนี้แหละเมื่อก่อนเราไม่ใช่มีรายได้นะคะทุกคน แล้วกันพอมันมีรายได้แล้วเราก็เลยมาต่อยอดการทำบ่อกบนี่แหละ เออตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงอะไรแต่พอเรามาทำเข้าจริงๆแล้วว่าเฮ้ยกบมันเลี้ยงง่ายเว้ย มันเหมือนกับจะเป็นอาชีพที่มันทำให้เราคิดวางแผนนะนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแชร์เนาะเล่าให้ฟังเนาะแชร์ประสบการณ์เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็มากับคุณยายลีเนาะคุณยายลีมาปลูก มะเขือ ปลูกอะไรอีกอะ ปลูก ผักกวางตุ้งปลูกตรงนั้นแหละไอ้ฝีมือยายลีปลูกข้าวโพดมันจะได้กินของแกแล้วนะ แล้วก็ยายลีก็ปลูกดอกไม้ตรงนี้ ก็เห็นไหมสวยงามของแก
เดี๋ยวพลิกไปฝั่งฝั่ง
แต่เราอะเลี้ยงกบค่ะทุกคนแบ่งหน้าที่กันนะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองเราไม่ต้องไปตามปลุก
แล้วก็ พริกนั้นเราปลูกกับ กับยายมนแล้วก็วันก่อนเราปลูกพริกตรงนี้ก็มีดอกเลย เนี่ยก็คือ เอ่อใครมาสวนเราอยากปลูกอะไรก็ปลูกแล้วก็แบ่งกันกินเนาะเออเรามีเนื้อที่ให้ปลูกแต่เราไม่มี เราไม่มีหน้าที่ปลูก หมดนะ เราก็ปลูกเท่าที่เราชอบอย่างที่เราพูดมาแหละปลูกที่เราชอบแล้วก็เราก็ปลูก ปลูกไม่หมด เนื้อที่มันเยอะเกินเนาะยังมีแบบโล่งโจ้งโป้งเป้งอยู่แต่ทุเรียนนั้นเฮ้ยเหนื่อยกับมันเนาะ มันมันเฉาเฉาลงทุกวันสารวันเตี้ยลงหมักทุเรียนเรา <laughs> เราก็เลยเออเอาเท่าที่ได้อันไหนไม่ได้ก็ปล่อยมันเออ ทุเรียนเราช่วงนี้มันมันเป็นสารวันเตี้ยลงค่ะเกตุ่มพารวยสวัสดีค่ะงามมากเลยเกตุ่มเรามาเกือบจำไม่ได้ นะคะเจ๊ตุ่มพารวยสวัสดีค่ะคุณแม่ นะคะ สวัสดีค่ะมาดามมันเจ๊ตุ่มบอก สวัสดีค่ะมาดามก้มสวัสดีค่ะพี่น่านนะคะ ว่าเจ๊ตุ่มพาเจ๊ตุ่มมาสวนวันนี้ มา เอ่อนั่นแหละเนาะ มาดูว่า เป็นยังไงต้นทุเรียนก็ดูแล้วยายยายกรมถามมาว่าทุเรียนนั้น ปลูกกี่ปีสี่ปี ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย และไอ้ต้นสี่ปีมันมีอีกต้นหนึ่งอ่ะพอดีคนงานไปฉีดหญ้าเนาะแล้วก็ลืมบอกเขาไม่รู้เขาไปฟังเอาท่าไหน แล้วรู้สึกว่า ใบมันเฉาค่ะทุกคน เราก็เลยเออ ก็เลยแบบ ปล่อยวางไป ก็เลยมาหันเอาจริงเอาจังกับบ่อปลาช่วงนี้ ทีนี้บ่อปลาเราก็ จากการศึกษาเรียนรู้ ปัญญานิดหน่อยของเราได้รู้ว่าเออ กบมันน่าจะเลี้ยงง่ายกว่า ปลานะเฮ้ยทุกคนก็นั่นแหละเล่าให้ฟัง ก็ประมาณนี้เล่ามาหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะขอลงไลฟ์เนาะก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตอนนี้ เจ็ดล้านดวงตานะเจ็ดล้านล้านดวงตา เจ๊ตุ่มก็ หวัดดีคุณน่านเจ๊ตุ่มก็หวัดดีจ้า ชนบทเจ๊ตุ่มวัน อ่าเจ๊ตุ่มรวยๆเนาะค่ะเนาะ เจ๊ตุ่มรวยๆนะคะ ฝนตกไหมบ้านเจ๊ตุ่มเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตลงไลฟ์เนาะ เนาะ หนึ่งชั่วโมงเอาประมาณนี้แหละเพื่อนไม่เบื่อตอนนี้เพื่อนก็เริ่มจะเบื่อแล้วแม่ลูกสี่พูดวกไปวนมานะคะขอบคุณทุกคนทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกอ่า ครั้งที่มาในคอมเมนต์ที่คลิปวิดีโอเนาะขอบคุณยาย